อันนี้ก็เป็นของฝากที่เราซื้อมานะคะ ฝากทั้งตัวเองฝากทั้ง เพื่อนร่วมงาน ทั้งทีโบแล้วก็เฟิร์นเอามากินด้วย ชอบขนมมาก ฮัลโหล
Oh, vive le Japon.
เรามาถึงที่ตูลูสแล้วนะคะทริปญี่ปุ่นจบแล้ว
Eh? Mon sushi.
แต่ทีโบยังไม่จบ
Konnichiwa.
Japan Sick นะคะ อยากกลับไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมารีวิวขนม ปี 2025 ที่ เราซื้อ
On a acheté plein de cadeaux souvenirs.
ที่เราซื้อกลับมานะคะ เราจะมารีวิวกัน เราจะมากิน
Comme
ขนม แล้วก็ซื้อเอมะด้วย เราจะมาติดต้นไม้ที่บ้านเรา เนี่ยนะคะ พวกเอมะ
อันนี้อ่ะ
เอมะ ที่เขาแบบว่าไว้เขียนอธิษฐานแล้วไว้ในวัดเรา จะซื้อกลับมาบ้านด้วย
Beluga. Beluga.
อันนี้เหมือนเบลูก้า อันนี้ที่ไหนเนี่ย อู
Ça, c'est à Nikko, dans le temple
นิโก้
où il y a le shogun.
เมืองนิโก้นะคะ ที่เป็นยูเนสโกเป็นวัดยูเนสโกที่ฝังร่างของ โทกุกาวะนะคะ โชกุนรุ่นที่หนึ่ง
Oui. C'est le
ร่างของเขา
temple Toshogu.
แล้วมี history อะไรแมวเนี้ย มีไหม
Je sais plus, mais c'est un chat qui dort et il y a une statue en haut d'une porte dans le temple.
Sleeping cat ใช่ ไหม Sleeping cat
Sleeping cat.
ที่เมืองนิโก้แล้วก็เหมือนเบลูลูเลยแล้วก็
This one. This cat always sleeping aussi.
<laughs> ไปอันนี้เป็นของที่เราซื้อกลับมาแต่ว่ากินไปบ้างแล้วแหละ เราจะมารีวิวความทรงจำของเรากัน
Cowpot.
ว้าว อันนี้เป็นป๊อกกี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยพาโบร มีนเฟย โตเกียวบานาน่านะคะ
Pokémon.
ก็มีอิชิรันราเมน
Pikachu.
ไปเรามาเริ่มจากที่แรกเลยไหมที่เราซื้อ
Bon appétit.
The first cadeau qu'on est allé visiter Seoul
À Tokyo.
ที่แรกที่เราไปกัน
À Tokyo.
ไม่ใช่โตเกียวเราไม่ได้ซื้อเราไปอันนี้ฟูจิซังไม่ใช่หรอ
Hmm.
ที่เมืองคาวากุชิโกะใช่ ไหม
Ah oui.
นี่เราได้อันนี้มาที่คาวากุชิโกะ เราไปดูฟูจิ On a vu ฟูจิซัง
Ça c'est. Bah oui. Fujisan Cookie.
ฟูจิซังที่ว่า
Oh,
พลาสติกเยอะ
beaucoup de plastique les Japonais.
พลาสติกเยอะมาก นี่นะคะ ดูกล้อง นี่ฟูจิ จะเป็นรูป เอ้ย มีเป็ดด้วยคานา หอมเนย
Mont Fuji. C'est quoi, chocolat?
หอมเนย
อร่อย อืม
คามากุระนะคะ จะเป็นรถไฟสีเขียวๆเนาะ On a acheté à côté la carte
Oui, à Kamakura.
คามากุระ
On a pris le train.
แล้วก็ที่อาโกเนะไปกินไข่ดำใช่ไหม แล้วนั่ง téléphérique ขึ้นไป แล้วก็มีไข่ดำ
Ah oui, les œufs noirs.
ที่ฮาโกเนะ
C'est en chocolat. Alors, c'est quoi de... Oh, encore. Encore du plastique. Il y a un chat dessus.
โอ้สวย สวยมาก เป็นเหมือนรถไฟสีเขียว
ก็มีแมว C'est en
ชาเขียว
<laughs> C'est petit.
<laughs> เป็นมัทฉะน่ารักถุงน่ารักมากอร่อยไหม
อร่อย ลิงแมวอ่ะ
คุกกี้มันฮาโกเนะ
ไข่ดำ
ไข่ดำที่ฮาโกเนะพลาสติก อุ๊ย มันเป็นเหมือนไข่เลยทีโบ
Oh, c'est un œuf.
ไข่ดำ
Non,
<laughs> ไข่ดำ
Un œuf tout noir, mais c'est du chocolat. C'est comme les œufs de 100 ans. Non.
ไข่ทองมา
C'est bon.
<laughs> แล้วก็
C'est amande. Amande avec chocolat.
มันหวานปะ Sweet potato ไหม
C'est bon.
inside
ไม่รู้
แล้วก็ได้มาอีกอันนึงเป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์นะคะ มันจะเหมือนไข่ดำ จะเป็นถุงเล็กๆ เป็นช็อกโกแลตอัลมอนด์
Encore du plastique. C'est une amande au chocolat.
ใส่อัลมอนด์ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
Merci.
ไปเอาหนังต่อไปเป็นเมืองนารานะคะ
C'est joli.
Les cerfs là à Nara, ils sont polis. Les
Oui, quand ils veulent manger, ils font comme ça.
อาริกาโตอาริกาโต
Ils te mordent les fesses, les cerfs.
Langue de chat เป็นรูปกวาง เป็นรูปกวาง
กินไหมอ่ะอ่ะ
หอมเนย หอมเนยมาก
Il y a quelque chose au milieu.
ใช่ หอม
Oups, j'ai mangé les pattes du cerf.
หอม อันนี้มีเอ็กซ์โปใช่ไหม World Expo
Exposition universelle. ใช่
2025 ปี 2025 จัดที่โอซาก้า อันนี้เป็นมัสคอตของเขานะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้ไม่กิน
แต่ว่าอันนี้จะไปฝากพ่อแม่ทีโบ อันนี้ก็จะเอาไปฝากพ่อแม่ทีโบนะคะ
อันนี้ของนิวยอร์กเออนิวยอร์กอ่ะ
นิ วยอร์ก
ไม่ไปนิวยอร์ก
เขาบอกต้องกิน
นิวยอร์ก mais c'est de Tokyo.
เซาซี่ฝากพ่อแม่ทีโบสามอัน พอตกเจ็บปาก
Hokkaido. On est
โคอิบิโตะ boyfriend girlfriend อันนี้ของเรา
Oh, moi, boyfriend, girlfriend.
โคอิบิโตะไงภาษาญี่ปุ่น
Ah, girlfriend, hein. Ou pas là,
<laughs> โคอิบิโตะ ที่จริงมันเป็นของ
Des langues de chat encore.
ฮอกไกโดปะ
Dis. Oh, c'est joli. ดูภูเขา
ภูเขาที่ไหน ไม่ใช่
Mais c'est pas le Fuji.
นี่ท่าดาอุ้ยตก
Oh, tombé. กินนอน
มันจะมีช็อกโกแลตกับ
Chocolat blanc, ça a l'air bon, ça.
วานิลา
Un blanc.
มิก้ากินอะไร
C'est trop bon.
นี่ช็อกโกแลต นี่เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เคยกินแล้ว ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีถูกกว่าด้วย แล้วก็อร่อยด้วย
C'est bon aussi.
แล้วก็นิวยอร์กเขาบอกว่าต้องกิน must eat ถึง แม้ว่าจะเป็นญี่ปุ่นแต่เป็นนิวยอร์ก
On est allé, on est allé aux États-Unis, ah bon?
<laughs> ก็เลยซื้อมา3กล่องเลย แต่ว่าเราจะกินกล่องใหญ่สุด
ของเราใหญ่มากกว่า
ใช่ ของเราใหญ่ ทาดา
กินไหม
เยอะ ชีสเค้กมีเยอะด้วย
Allez, on partage un. Ou un, un.
อ้างสบาย โอ้ c'est joli
Oh, c'est comme fromage.
แต่ซองบง หอม หอมชีสมาก
Oh, ça sent.
Ça sent comme fromage.
C'est vraiment du fromage. Hokkaido, ils font du camembert aussi. Mais j'ai pas goûté.
อิ่มแล้วอะ <laughs> อิ่มแล้ว
Il y a encore des fruits. Ça a l'air bon, ça. Cheesecake myrtille.
ชีสเค้ก
Cake myrtille.
น่ารัก มองฟูจิ หอมบลูเบอร์รี่เหรอ มีบลูเบอร์รี่ด้วย ป่ะ
Oui, c'est cheesecake myrtille.
แต่พอถ้ามันหอมบลูเบอร์รี่มาก
Un, un.
หวานอะ
Tiens, c'est le plus grand.
ไม่เอา
Oh, ça sent fort, myrtille.
หอมบงเมจิ ป๊อกกี้สามสี องุ่นเมลอน
Mmh.
มัทฉะ เป็น
Ça, c'est matcha.
มัทฉะเหรอ
Si, oh, même Poppins.
แกะเลย
Il y a jusque un, deux.
กินเลย
Mmh. Ah ouais.
องุ่น มัทฉะก็อร่อย อันนี้เป็นเมลอนนะคะ สีส้มเลย หอมเมลอนมาก
Ah oui. Ça, c'est vrai. Merci. Ça sent bon, hein.
อันไหนอร่อย Which one you prefer?
Peut-être melon, hein.
เมลอนหอม <laughs> หวาน อันนี้ มันฝรั่ง นี่ด้วย ซื้อที่โอซาก้า ที่โอซาก้าทาโกยากิมันจะมีชื่อเสียง famous มากๆ
On n'en a même pas mangé à Osaka. Oh, des frites.
ข้าวโพด มีข้าวโพดด้วย
Oh, tu veux manger maintenant ou après peut-être?
เอาไปสบาย อันนี้เป็นรสข้าวโพดนะคะ แต่อยากกินข้าวโพด
Sweet potato.
ข้าวโพดมันจะเป็นแบบคล้ายๆป๊อปคอร์น คล้ายๆป๊อปคอร์นนะ ข้าวโพด
On peut pas voir dedans, mais...
แล้วก็มีอันนี้คุกกี้แบบว่า free gluten อะไรพวกนี้เจอในเม
Ramen de Ichiran.
<laughs> ราเมนอิชิรันอร่อยมาก
Pablo Tart.
พาโบทาร์ตกูเต้ไหม Déjà mangé en Thaïlande
Bah oui, à Bangkok.
อุ้ยมีมีดให้ด้วย อุ้ย
Oh, mais c'est un gâteau.
มันเป็น เสือกาโต้เป็นเค้กอะ
<laughs> On va pas manger. Pas manger maintenant.
ต้องแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยเม็ดนองฟิโก้
Pas besoin d'un frigo.
เอามาเชียร์ภาษานี่มง
Mont Fuji avec des boules de matcha.
ฟูจิ อันนี้มันเป็นชาเขียวใช่ไหม เดี๋ยวทีโบไปฝากเพื่อนที่ทำงาน โอ้โตเกียวบานาน่าพายกูเต้มา
Ça, c'est à nous. Allez, goûtez alors. On a nos Koibito et ça, c'est des cookies Pokémon.
โปเกมอน
Pikachu.
เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้กัน บานาน่า
Tout blanc. C'est petit. Donc, il faut ouvrir aussi.
แกะเลย open อุ้ย open
Pas longtemps, les Tokyo Banana.
กล้วยนี่นะคะเป็นพาย แป้งพาย
Non, ça a l'air bon.
แป้งพาย
Banana no Koibito.
เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
Waouh!
อ้าวไม่ใช่กอมบานา
Goûtez.
<laughs> กล้วยเดินทอง
C'est bon.
น้องหอมกล้วย
C'est de la pâte d'amande.
ไปหน้าพาย อุ้ย คล้ายๆปั๊มนี่ใช่ไหม
Mais oui, ça ressemble au palmier. Mais en forme de banane. <coughs> Et ça sent la banane? Non, ça sent pas la banane.
นี่อร่อย อันนี้อร่อย
Ouais.
แล้วก็จะมีเป็นพวกของฝากเอ็มมา เดี๋ยวเราจะห้อยในต้นไม้หน้าบ้านเรา
C'est pour faire des vœux dans les temples.
ไปเดเชอร์ for the wish
C'est en français.
หมีญี่ปุ่นไปฝากคุณพ่อทีโบ
C'est Ito, joueur du Stade de Reims.
<laughs> อิโต้ใครรู้จักบ้างนักฟุตบอลญี่ปุ่น
Numéro 14.
ได้อันนี้มาที่วัดเซนโซจิเป็นตะเกียบ
Oh, les baguettes.
<laughs> เบลูก้าเอาเบลูก้ามาสิเนี่ยเราก็ได้เป็นพวกเครื่องรางมา ขอให้โชคดี มีอายุยืนยาว ชามนะคะ พวกชาม ก็มีผ้าเช็ดหน้าของ
Beluga,
อะไรนะ วิเวียนเบสูตแล้วก็โปโลลาฟลอเรน
il s'est caché. Mon cadeau du Happy Meal de McDo au Japon
<laughs> กาโดไปกินเบอร์เกอร์ที่แมคโด
pour les enfants.
ก็เลยได้ของฝากมา ก็จะเป็นชามขอให้แมวแบบว่าหมากับแมวสัตว์เลี้ยงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง <coughs> ที่โบไปจับ
Oh, Mineko.
เนโก้นี่ดูนี่หน่อยดูชามของแมว
Un porte-bonheur pour les chats, pour les animaux de compagnie.
นี่นะคะ <laughs> ขอให้แมวแบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะต้องแข็งแรงนะคะดันมาดันมา
Collier.
ขอให้เมลูก้าบันซองเต้นะคะ แล้วก็มีอันนี้เสื้อแมว ไปเจอที่หน้าวัดเซนโซ จิ
Tu veux manger quoi, Beluga?
นะดันมานี่เจอที่หน้าวัดเซนโซจิ
Oh, beau gosse.
น่ารักมากแล้วก็ bye bye หน่อย bye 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 finish the video
Le chat japonais. Bye bye.
<laughs> bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ